สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีทางช่องจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูแนวทาง ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 21 ตุลาคม 2567 เป็นลาวพัฒนาวันจันทร์ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาลงแนวทางให้คุณผู้ชมได้ดูกันเป็นมีหลายเซียนค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางจากการคำนวณนะคะ ทางช่องจินตนา Channel จันทร์พุธศุกร์พ้อกันเป็นประจำค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แม่นยากปานใดก็หาแนวทางมาฝากคุณผู้ชมค่ะ บ่มีแนวฝากแนวต้อนกันเนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชม ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ เข้ามาติดตามใหม่ แล้วก็คนใหม่คนเก่าค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ เสียงก็บ่ทันใสค่ะ คุณผู้ชม ตื่นมาทันได้เว้ากับผู้ใดอยู่ค่ะ <laughs> เว้าแต่กับแมวค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้แดดดีค่ะ แดดรู้สึกว่าแจ่มนะคะ จากเมื่อวานฝนตกค่ะ เมื่อวานฝนตกตอนบ่ายค่ะ คุณผู้ชม ตอนเช้า โอ้ย เหงื่อไหล อ้าวแฮงค่ะ คุณผู้ชม แฮ่งย้านฝนตกใส่บุญกฐินว่าซั่นค่ะ บุญกฐินหน้านี้ค่ะ คุณผู้ชม เริ่มแล้วค่ะ ตั้งแต่มื้อออกพรรษามาเนาะค่ะ ออกพรรษาเมื่อวันที่ 17 นะคะ จากนั้นมาก็ 18 บางบ้านเพิ่นเฮ็ดบุญกฐินแล้วค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 19 เพิ่นก็เริ่มโฮมกันเนาะค่ะ มันเอิ้นโฮมกันค่ะ คุณผู้ชม จินตนากะบ่ได้ไปอนุโมทนาสาธุนำบ้านใดเลยค่ะ ยากนั่งเขียนแนวทางแล้วก็มานั่งคำนวณอยู่ค่ะ คุณผู้ชม บ่แม่นแนวง่ายเนาะค่ะ คุณผู้ชม เฮ็ดนี่เนาะ แต่ถามว่าบ่ยากบ่ มันก็บ่ยากค่ะ ถ้าเฮาคล่อง แต่ว่าอันที่มันยากก็คือเฮามาวิเคราะห์แหมค่ะ มันเลยยากค่ะ มันก็เลยตัดสินใจบ่ได้เนาะค่ะ อันนั้น เพราะว่าเฮาบ่มีเลขหลัก ไม่มีหลักหน่วยหลักสิบจั่งซี้แหมค่ะ คุณผู้ชม มันเป็นสูตรคาดเดาจับมั่วเอาค่ะ นะคะ ก็เลยวิเคราะห์ย้านคุณผู้ชมพลาดเนาะค่ะ บ่อยากพาคุณผู้ชมพลาดที่เข้ามาเบิ่งแนวทาง ถ้าเฮาแนวทางบ่เข้าแล้วคุณผู้ชมก็บ่อยากสนใจ บ่อยากเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามันผิดหวัง มันเป็นการใช้เงินใช้ทองเนาะค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ จินตนาก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งเนาะค่ะ ขอให้หมานให้ปังสุคนเด้อค่ะ ที่มาเบิ่งแนวทางก็ได้ จินตนาก็อยากให้คุณผู้ชมหมานเนาะ เพื่อได้เงินไปทำบุญหน้ากฐินหน้านี้ค่ะ คุณผู้ชม ไปร่วมบุญร่วมทานนำเพิ่นเนาะค่ะ ศาสนาพุทธเพิ่นพาเฮ็ดบุญกฐินค่ะ ไปเป็นบุญประจำปี เป็นประเพณีเนาะค่ะ ตั้งแต่เก่าแต่หลังมาค่ะ คุณผู้ชม จินตนาบ่เคยได้ไปร่วมผู้ใดเลยค่ะ คุณผู้ชม อยากมีเงินหลายๆ เนาะค่ะ ถูกรางวัลที่ 1 ค่ะ คุณผู้ชม เฮ็ดบุญกฐินโลดเนาะ ได้กองใหญ่ดีค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาค่ะ มื้อนี้เป็นลาวพัฒนาของเซียนอุดรนะคะ ของปู่ 07 งวดที่แล้วบ่ให้มาค่ะคุณผู้ชม เพราะปกติจินตนาจะลงคู่กันกับของเพิ่นนะคะ กับของปู่ 07 งวดที่ผ่านมาเพิ่นคือสิยากค่ะคุณผู้ชม ออกพรรษาปู่คือสิยุ่ง คือสิบ่ว่างค่ะ ปู่ก็เลยบ่ได้ให้มาค่ะ จินตนาก็จะเลยจะลงของเซียนอุดรนะคะ กับของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ คู่กันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ไปเป็นคู่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ จะได้เบิ่งเทียบกันเนาะค่ะเนาะ จะได้ดูเปรียบเทียบกันค่ะว่าแนวทางสิหมานสิปังบ่ จะได้บ่ต้องไปไล่เบิ่งคลิปหลายๆคลิป เพราะว่าคันลงแนวทางหน่อยๆค่ะคุณผู้ชม คันลงเซียนเดียวจั่งซี้จินตนาจะเว้าหลาย เพราะว่ามันบ่ถึงเวลาค่ะ เวลาที่กำหนดก็คือ 8 นาทีเป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยพยายามเว้า บางครั้งเว้าหลาย เพราะว่าเวลามันต้องครบค่ะ ขอโทษขออภัยคุณผู้ชมเนาะค่ะ คันบ่มักเนาะค่ะ ก็เลื่อนผ่านค่ะคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าคันอยากเบิ่งแนวทางก็เลื่อนไปเบิ่งเอาแต่ตัวเลขก็ได้ค่ะ บ่ต้องเว้าฟังจินตนา เพราะว่าจินตนาไม่ได้เป็นคนคำนวณทุกสูตรทุกของอาจารย์เนาะค่ะ เพิ่นให้มา ส่งมาทางไลน์ให้ค่ะคุณผู้ชม แต่ละงวดเนาะค่ะ แต่ละช่องเพิ่นก็จะส่งให้ทุกช่องคือกันค่ะคุณผู้ชม แล้วแต่ไผสิลงก่อนลงเร็วเนาะค่ะ ลงช้าลงเร็วต่างกัน แต่ว่าจินตนาช้าแน่นอนค่ะคุณผู้ชม บ่เคยลงก่อนล่วงหน้าบ้านเมืองเพิ่นค่ะ ลงพุ้นละบ่ายพุ้นละค่ะคุณผู้ชม ก่อนแนวทางจะออกเนาะ แต่มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าค่ะ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย มันก็แม่นอีหลีค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยตื่นแต่เช้ามาทำงานบ้าน แต่ก็ยังบ่เสร็จสิ้นเนาะค่ะ ก็มานั่งกินกาแฟ ก็เลยลงแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ กับบรรยากาศ ตอนแรกว่าจะไปหาลงนำท่งนาเนาะค่ะ แต่ว่ามันเปียกมันชื้นไหมคะคุณผู้ชม เมื่อวานฝนตกนะคะ จินตนาก็เลยบ่ได้ออกไปเก็บบรรยากาศ มีหมอกมีหยังยามมื้อเช้านะคะ นำท่งนาค่ะ ขี่รถออกไปหาบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้เบิ่ง จะได้บ่ต้องเบื่อเนาะค่ะ อันจินตนาก็นั่งเฝ้าหน้าร้านค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าทำงานเสริมสวยค่ะ มันก็ต้องอยู่แบบนี้นะคะ ตื่นเช้ามาเผื่อบางทีมีลูกค้าค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าช่วงเฮ็ดยูทูบมานี่จินตนาก็บ่รับลูกค้าค่ะ ก็เลยตอนเช้าก็เลยว่างแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขาเจ้ามาสิจินตนาล็อกบ้านค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ล็อกเอาไว้เลย ถ้าใครจะเดินเข้ามาก็คือต้องมาเคาะประตูแล้วค่ะคุณผู้ชม เป็นร้านเสริมสวยที่จำกัดแล้วค่ะบัดนี้นะคะ เพื่อเอามาลงแนวทางค่ะ แต่ก็ยังไม่มีรายได้อะไรจาก YouTube ค่ะคุณผู้ชม เว้าสู่ฟังก่อนค่ะ ก็เฮ็ดไปค่ะคุณผู้ชม ได้แนวทางมาโดยแนวมักเนาะค่ะ ได้จันทร์ได้ 700-800 พุธได้ 700-800 จั่งซี้ก็พออยู่ได้ค่ะคุณผู้ชม แค่ได้กินค่ะ หาใช้หนี้ใช้สินก็บ่ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม งวดรถงวดลาค่าเช่าบ้านเนาะค่ะ จินตนาเช่าบ้านอยู่ค่ะคุณผู้ชม กะอยากให้สมหวังสุขคนค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะ เอาค่ะ ไปดูแนวทางของเซียนอุดร แล้วก็ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ดีกว่าเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เว้าฆ่าเวลาไปค่ะ เว้าเพื่อให้เวลามันหมดไป ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ งวดที่ผ่านมาจินตนาลงให้บ่ทันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นให้มาสายๆ เนาะค่ะ จินตนาก็ปวดหัวค่ะคุณผู้ชม ปวดหัวแบบว่าปวดความเครียดนะคะ จินตนาก็เลยไม่ลงให้นะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ ที่อุตส่าห์ให้มา แต่ว่าให้มาสายมากค่ะคุณผู้ชม จินตนาลงให้ไม่ทันจริงๆ ค่ะ เพราะว่ามื้อนั้นจินตนาปวดหัวค่ะคุณผู้ชม ความเครียดนะคะ มันตั้งนานแล้วค่ะคุณผู้ชม จะไปหาหมอมาเนาะ จินตนาก็เลยบ่ได้ลงให้ ขอโทษค่ะ ขออภัยค่ะ แล้วก็เพิ่นให้มางวดที่แล้วค่ะ คุณผู้ชม มี 3 กับ 8 เนาะค่ะ บ่เข้าค่ะคุณผู้ชม เพิ่นลงให้มาสายๆ ค่ะ งวดนี้มาเบิ่งต่อค่ะ อาจารย์ยอดให้วิ่งบน 8 แล้วก็วิ่งล่าง 2 ค่ะ จับคู่ให้ 58 50 เป็นตัวเน้นค่ะ ตัวรองค่ะ เป็นตัวรองตัวกันค่ะคุณผู้ชม 11 23 แล้วก็ 63 ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนา สามตัวมีด้วยกันสี่หางค่ะ มี 258 450 863 123 ค่ะ อันนี้เป็นสามตัวสี่หางค่ะคุณผู้ชม เน้นสองหาง กันก็คือ 863 แล้วก็ 123 เป็นตัวกันค่ะ ชุดสี่ตัวให้มาสองชุดค่ะคุณผู้ชม มี 2450 แล้วก็ 2258 ค่ะ เป็นเพียงแนวทางค่ะคุณผู้ชม ขอให้หมาน ขอให้ปังสุขคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ บทสิเข้านี่เข้ารัวๆ ค่ะคุณผู้ชม สามงวดติดนะคะ แล้วก็หลุดไปนะคะ ของงวดที่ผ่านมาก็หลุดค่ะคุณผู้ชม ไปต่อของเซียนอุดรค่ะ เซียนอุดรงวดที่ผ่านมาเด้ ปังเด้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ เอามาคู่กันให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะคะ ของเพิ่นเข้าบ่อยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยจะเห็นนะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็นของเซียนอุดรค่ะ จริงๆ ของเพิ่นเข้าดีอยู่ค่ะคุณผู้ชม เดินดีอยู่นะคะ ของที่ผ่านมาให้ 1 กับ 8 ค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นจับคู่ให้ก็คือ 1 ก็มี 31 41 51 61 เนาะค่ะ โอ้ย เพิ่นรั่ว 61 ว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม มันก็เลยมา 41 เนาะค่ะ 41 เพิ่นฮอดบ่ซื้อจักบาทนะคะ เอาค่ะ แล้วทีนี้ค่ะ งวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม ให้มาวิ่ง 9 กับ 4 ค่ะ วิ่ง 9 กับ 4 บนล่างค่ะ แล้วก็จับคู่ให้มี 93 95 89 29 4 ก็มี 54 34 84 42 ค่ะ จินตนามักอยู่ในนี้ จินตนาชอบอยู่ 29 84 แล้วก็ 42 ค่ะ คุณผู้ชม เอา มื้อนี้ขอให้หมานให้ปังเด้อค่ะ คุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาวันจันทร์ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูที่เข้ามาเห็นนะคะ จงโชคดีทุกท่านนะคะ ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ จินตนาขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุข สุขภาพดีทุกท่านค่ะ เฮ็ดบุญกฐินนำกันถ้วนหน้า ให้ได้บุญหลายๆ นะคะ ผลบุญเก็บสะสมนะคะ คุณผู้ชม ขอให้โชคดี ทำสิ่งใดขอให้สมปรารถนา สวัสดีค่ะ